สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับ คลิปนี้มารีวิวตัวนี้ตามกระแสเลย เพิ่งเปิดตัวได้ประมาณเดือนหนึ่ง <laughs> นี่กล่องมาแบบฉบับจิ๋วมาก ผมเห็นครั้งแรกผมแบบ เฮ้ย Action Cam ไม่กล่องมาแค่นี้เหรอผมซื้อชุดธรรมดานะ ไม่ได้ซื้อชุด Adventure Combo นะ ซื้อชุดธรรมดาเป็นซิงเกิลเนื่องจากว่าตัวเนี้ยในแบรนด์ DJI อ่ะผมมีแบตเตอรี่ของทางฝั่งตัว Osmo Action 3 อยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมผมมีอยู่ 3 ก้อนอยู่แล้วก็คือใช้ Action 3 เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าตัว Action 5 Pro ตัวนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดความจุ 1,950 มิลลิแอมป์ซึ่งเยอะกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเวลาที่ถ่ายเนี่ย CPU ก็เปลี่ยนด้วยนะ CPU เป็นระดับ 4 นาโนเมตรด้วยจะบันทึกต่อเนื่องกัน 4 ชั่วโมง โห เหลือเฟือนะ และชาร์จเร็วด้วย ราคาเหรอ ผมได้มาเท่าไหร่วะ12,000 <coughs> ผมได้มา 12,000นะครับ เนื่องจากว่ากดโค้ดลด ก็ไปตามซื้อได้นะครับ ตอนนี้ใกล้แล้ว11 เดือน 11 รอเลย มีแน่ ๆ ผมลงคลิปก็คงจะช่วงประมาณนั้นพอดี ก็ได้ หรือว่าใน Lazada ก็อาจจะมีโค้ดลด 1,500อะไรเงี้ย ก็เหลือ 12,500ณวันนี้มันเพิ่งเปิดตัว Insta 8 2 Pro มานะ อันนี้บอกก่อน 8 Pro 2 แต่ว่ากระแสตอนนี้ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ เนื่องจากตัวแทนจำหน่ายนะ อันนี้ก็ว่ากันไป ผมเองก็ยอมรับว่าตอนแรกชั่งใจว่าจะไป Insta 8 Pro 2 เหมือนกัน แต่ว่าพอเห็นกระแสตลาดผมว่าไม่เอาดีกว่า อันนี้ดีกว่าและอย่างผมมี djimic 2 ด้วย มันใช้คู่กันได้ ถือว่าดีเลยนะครับ เซ็นเซอร์เปลี่ยนนะครับ เซ็นเซอร์เป็นขนาด1ส่วน1.3 นิ้ว ถือว่าใหญ่มากนะ เท่ามือถือเลยนะตอนนี้ ในกล่องให้อะไรมาบ้างเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูแล้วกัน มีนี่แอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดนะครับ ฝั่ง Android นี่ต้องไปดาวน์โหลดผ่านหน้าเว็บนะ เพราะว่าใน Play Store ไม่มีนะครับ แล้วก็มีพวกสติกเกอร์คู่มือก็ไปแปะกัน DJI นะ เดี๋ยวผมก็ไปแปะแหละ แล้วก็ให้อะไรสายชาร์จ C2C นะครับ C2C แล้วก็ชุด นี่ตัวไขเข้ากับ plate ยึดหมวกกันน็อกอย่างนี้เดี๋ยวนี้ให้อันเดียว <laughs> ชุด standard อันนี้มีตัว anti slip เอาไปแปะกับพวกนี้เผื่อบางทีมันหลวมหรืออะไรก็เอาไปยึดไปเพื่อมันแน่นขึ้นนะครับ ในเซตมีประมาณนี้ แล้วก็ที่เหลือก็คือเป็นกล้องแล้ว ผมซื้อกล่องมาใส่ ผมซื้อซองมาใส่ แล้วก็แปะสติกเกอร์เข้าไปด้วย ให้ดูหน้าตาครับ หน้าตาแบบนี้นี่ Action 5 Pro ผมให้เพื่อนดู Action 3 ผม จริงๆ ตอนแรกก็ว่าจะซื้อ Action 4 นะ ก่อนหน้านั้นนะ ดีนะที่ยังไม่ซื้อ Action 3 กับ Action 5 Pro Body เนี่ยผมบอกเลยเท่ากัน เท่ากันเลยแต่ปุ่มของ Action 5 Pro เป็นสีแดงนะ Action 3 เป็นสีส้ม แล้วก็ตัวหน้าปัดหน้าไอหน้าเลนส์จะมีสีแดงนะครับ ก็ ชัดเจนเห็นไหมเขียนเลย Action 5 Pro กับจอภาพนี้ผมบอกเลยว่าต่างกันเยอะมากนะครับ จอภาพเนี่ยคือเป็น OLED แล้วนะ ตัวนี้แล้วจอใหญ่ด้วย เดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูจะเห็นภาพว่า มันใหญ่แค่ไหน เปิดให้เพื่อนดู มันข้อดีของ DJI นะ คือมันเปิดปิดเร็วมาก เนี่ยเฉพาะจอหน้านะ ให้เพื่อนดูนะนี่ความสว่างสดใสเห็นไหมฝั่งขวามือชัดกว่า ชัดเจนเพราะเป็น OLED นะครับ ไอ้พวกนี้มันจะเจอปัญหาออกแดดจ้าๆแล้วมองไม่ค่อยเห็นเป็นจอธรรมดา LCD แต่เนี่ยคือ OLED ความสว่าง 1,000 nit ด้วย นี่ไม่ธรรมดานะครับความสว่าง 1,000 nit สู้แสงสบายเลย แล้วก็จอด้านหลังอันนี้ผมบอกก่อนว่า จอหลังก็ใหญ่มากมาเต็มพื้นที่ นะครับ เดี๋ยวผมปรับให้เป็น 16:9 แล้วกันจะได้เห็นเต็มจอ เพราะตอนนี้ผมปรับเป็น 4:3 เห็นไหม เทียบให้ดูระหว่าง เปิดให้ดู เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อันนี้ Action 5 Pro อันนี้ Action 3 ตัวเนี้ย 16:9 อันนี้ก็ 16:9 แต่สังเกตไหมจอใหญ่กว่ากันเยอะเลย แล้วความสว่างตัวนี้เยอะกว่าด้วยนะ อันนี้คือ 1,000 nit บอกเลยว่าสุดจริง นะคำสั่งเสียงเนี่ยถือว่าแม่นยำด้วยนะ เวลาสั่งงาน
Diving,
เนี่ย
video.
ผมก็ตั้งไว้หมดแล้ว
Diving, video, vlog, racing, moto,
ปรับโหมดปรับเมิดอะไรเงี้ยได้หมดเลยเนี่ยจอชัดแจ๋วเห็นไหม
video. Diving,
เห็นไหม
video, vlog,
จอหน้าเนี่ย control ได้ด้วยนะเนี่ยพวกเนี้ย
video.
control ได้ด้วย เดี๋ยวผมปรับให้ดู นี่ control ได้ นะ สั่งงานได้หมดเลย ผมแบบเฮ้ย work อะ แล้วมันลื่น ถ้าเป็นตัว Action 3 หรือ Action 4 มันจะฝืดๆกว่านี้นะ อันนี้คือลื่นมากเนี่ย แล้ว การสั่งงานก็ UI ของDJI ไม่เปลี่ยนเลย ผมเลยรู้สึกว่าเออมันง่ายนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของการเปิดปิดเครื่องเนี่ย ผมถือว่าเร็วมากนะ สมมติผมปิดเครื่องไง แล้วเวลาเราจะถ่าย แบบ quick shot อะเร็วๆอะกดปุ๊บมันมาเลยนะดูนะ ถ่ายแล้ว ถ้าเป็น GoPro นะผมบอกเลย <laughs> กว่าจะติด แล้วผมบอกนะผมขาย GoPro 12 ทิ้งไปแล้วด้วยนะ เพื่อมาเอาตัวนี้นะครับ ส่วนหนึ่งก็คือด้วยได้เรื่องของจอที่สว่างกว่า ได้เรื่องของการถ่ายที่มืดที่ดีกว่ากันเยอะมาก ผมว่าเพื่อนๆไปดูได้นะ DJI ตัว Pocket 5 เนี่ยถ่ายที่มืดๆเนี่ยดีมาก ที่สว่างๆส่วนใหญ่ผมว่าไม่ค่อยต่างกันหรอก แต่ว่าที่มืดๆเนี่ย ถือว่าต่างนะครับ ตัวเนี้ย สุดจริงเปิด Night Shot สว่างเลย ถือว่าดีเลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมมีโอกาสจะถ่ายเพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งแต่สิ่งหนึ่งที่ผมว่ามัน work เลยก็คือเชื่อมต่อกับ djimic 2 ได้โดยที่ไม่ต้องต่ออะแดปเตอร์ ถือว่าเป็นโจทย์ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากจะไปนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ 1,950 มิลลิแอมป์นี่เป็นตัวหนึ่งที่บอกเลยว่า ผมก็เลยซื้อแค่ ชุด Standard Combo ธรรมดา ไม่ได้เอาชุด Adventure มา เพราะผมมีแบตเตอรี่ ที่ใช้ด้วยกันได้ นี่คือข้อดีของ DJI เปลี่ยนรุ่นแล้วก็ยังใช้ได้ GoPro Hero 13 นี่พอเปลี่ยนแบตใช้ไม่ได้นะครับ รุ่นเก่าใช้ไม่ได้เลย เออ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากคืออะไร ตัว DJI Action 5 เนี่ย มาพร้อม Memory ในตัวด้วยนะ เห็นไหม ผมใส่เมมเข้าไป 256 กิก แต่ผมก็ยังมี 47 กิก เอาไว้ใช้งานได้ด้วย เออ เป็นไง คือราคา 14,000ใช่ไหม กดโค้ดส่วนลดเหลือ 12,000ผมว่าคุ้ม คุ้ม 47 กิกเนี่ยถ่าย 4K ประมาณชั่วโมงกว่านะ เดี๋ยวผมลองต่อไมค์ตัว DJI Mic 2 แล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวถ่ายทำให้เพื่อนๆดูดีกว่าว่าเป็นยังไง มาลองต่อ DJI Mic 2 กันดีกว่า เวลาจะใช้งานนะครับ สไลด์ลงมาแล้วก็เลือกไปที่ตั้งค่า แล้วก็เลือก wireless mic ตัวนี้ข้อดีนะครับ ดีกว่า DJI ตัว Action 4 ก็คือต่อไมค์ DJI Mic 2 ได้พร้อมกัน 2 เครื่อง ถ้าเป็น Action 4 จะต่อได้แค่เครื่องเดียวนะครับ ต่อได้แค่ transceiver เดียว transmit เดียวนะครับ ตัวนี้ผมจะเลือกตัวนี้ มันก็จะบอกนะครับว่าที่ DJI Mic 2 เนี่ยให้ไปกดปุ่มเพื่อที่จะทำ pairing นี่ เราจะกดปุ่มตรงนี้ ปุ่มลิงก์นะครับ เพื่อที่จะให้มันทำงานเป็นลักษณะ pairing กดค้างไว้จนมันกระพริบที่ตัว Osmo ตัว Action 5 เนี่ยนะจะเริ่มเช็คแล้ว เดี๋ยวรอสักพักนึงเดี๋ยวพอมันเช็คเจอก็ใช้ได้ เดี๋ยวพอผมกดโฮไปแล้วอ่ะเช็คแล้ว confirm ใช้ได้แล้วเห็นนะฮะง่ายไหม แล้วพอเราพูดเนี่ยมันจะเหมือนตัว Pocket 3 เลย ก็คือมีแถบสถานะของตัวลายเสียงว่าเสียง Active หรือเปล่า เดี๋ยวมาลองถ่ายด้วยตัวนี้แล้วมาว่ากันว่าเป็นไง มาทดสอบกันดีกว่านะครับ อันนี้ผมต่ออยู่กับไมค์เสริมของ DJI Mic 2 นะ แล้วก็ยึดเข้ากับ ผมใช้กล้องยึดเข้ากับคอนะตอนนี้ เสียงน่าจะดีแหละ เพราะว่าผมใช้ไมค์เสริมอยู่ เฮ้ย ความเร็วมันดีกว่าจักรยานเสี่ยวหมี่ที่ผมใช้อีกนะ แต่ถ้าไปเทียบกับไอตัว Tern Vecton P9 มันก็นะ นิดนึง เนื่องจากราคาต่างกันเยอะ ตัว Tern Vecton P9 มัน100,000อ่ะอ๋อแถวนี้มีฮาร์เลย์ฮาร์เลย์มีฮาร์เลย์ด้วย สิ่งที่ผมรู้สึกดีก็คือ DJI Mic 2 เนี่ยมันมีฟังก์ชันในการตัดเสียงรบกวนด้วย อย่างตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิด เดี๋ยวผมจะลองเปิดนะ เปิดตัดเสียงรบกวนนะ กดปุ่ม power ไม่แน่ใจเพื่อนเห็นไหม กดปุ่ม power ตรงนี้นะ มันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวๆเหลืองๆ เปลี่ยนละ ตอนนี้ผมเปิดโหมดตัดเสียงรบกวนแล้ว เพราะฉะนั้นเสียงเนี่ยที่เป็นบรรยากาศแวดล้อมอะไรมันจะเงียบลง แต่ว่าเสียงพูดอาจจะคุณภาพ drop ลงนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้ โหมดนี้ผมว่าน่าจะเหมาะเวลาที่ไปทำ motovlog เวลาไปขี่มอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยแล้วทำให้เพื่อนๆดูในเรื่องของคอนเทนต์พวกเสียงลมน่าจะหายไปเยอะ ต่อพวก Dead Cat เข้าไปด้วยเนี่ยน่าจะแจ๋วเลยคราวนี้นะครับ กับอีกอันหนึ่งคือพอจอมันเป็น OLED เนี่ยมันจะมีฟังก์ชัน Always on Display เดี๋ยวผม insert รูปให้เพื่อนๆดูแล้วกันนี่ครับให้เพื่อนๆดูเนี่ยผมตั้งบันทึกเห็นไหม มันก็จะขึ้นอย่างนี้เลย อันนี้คือ Always on Display เปิดปิดได้นะ แล้วแต่เราเลยเห็นไหม สไตล์ก็จะเป็นประมาณนี้ พอแตะปั๊บมันก็มา จะแตะหน้าจอหน้าหรือหน้าจอหลังได้หมดนะครับ มันก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิม ถือว่าเจ๋งโคตร มันทำให้มันประหยัดแบต แต่เรายังเห็นคอนเทนต์ที่มันทำงานอยู่ว่ามันบันทึกอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย ดูได้ หรือจะปิดก็ได้ถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าโคตรเจ๋ง เออ เป็นไง นี่คือเสียงที่ได้จาก DJI Mic 2นะครับ มาลองทดสอบกล้องตัวใหม่กันครับ DJI Action 5 ท่ามกลางอากาศตอนเช้าตอนนี้ที่แบบว่า ฝนตกเมื่อคืนตกหนักด้วยนะ เช้านี้เย็นเลย ผมใช้คู่กับตัวนี้ นี่ DJI GPS Bluetooth Remote Control นะครับ สำหรับ control กล้องเป็นลักษณะของซิงเกิลก็ได้ multicam ก็ได้ ไม่แน่ใจว่าเสียงไมค์เป็นไงบ้างนะ ขับอยู่ที่ความเร็วประมาณ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมมี DJI Action 3 อีกตัวหนึ่ง control กับไอ้รีโมทตัวนี้ไม่ได้ น่าเสียดาย ตัวรีโมทตัวนี้มัน control ได้แค่ Action 4 กับ Action 5 ตอนนี้ที่ติดอยู่ที่หน้าอกผมเนี่ยคือเป็นของ Ulanzi เป็นแม่เหล็ก ยึดที่คอ ยึดแบบง่ายๆ เจ๋งดี มีรีโมทก็ดีกว่าใช้มือไปกดเยอะสะดวกแล้วก็ดูได้ว่าตอนนี้บันทึกอยู่หรือเปล่าเพราะมันอยู่บนข้อมือไง โหอากาศเย็นนะเนี่ยวันนี้ มาซื้อกาแฟตอนเช้า วันนี้วันที่ 23 ตุลาครับวันปิยมหาราช แดดมาแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ตอนแรกนี่แบบว่า โอ้โห อึมครึมมาก เนี่ยมาถึงละ ร้านอเมซอน เพื่อนคนไหนสนใจนะ อยากจะซื้อก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็ไปกดโค้ดเราเองแล้วกัน ช่วงนี้บอกเลยว่าราคาก็ถือว่าจับต้องได้นะครับ วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy6395 นะครับ เหมือนเดิมนะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วย เพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการอัปเดตคลิป วันนี้ไปละ สวัสดีครับ